เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชุดอายุโอเค เฮ้ยปักธงสองคน คนดูยอมเหรอคนดูเสียได้เหรอเอาไม่เอาเอากดหนึ่งไม่เอากดสอง โอ้ยขึ้นมาข้างบนเลยขึ้นมาข้างบนเลย ได้ มากูให้สองเลยมากูให้สองเลยมาใครจะเอาก่อนมาเลยมาเด้มาเด้
Killing spree.
เม็ดเดียว มาเด้ครับ ONAMO ให้เม็ดเดียวอ่ะมาเด้ครับ มาเด้ครับ
Killing spree.
นี่เหรอครับปักธง เฮ้ยเอาไม่พอใจเลยหรือเปล่าครับโดนตะละเม็ดเลยนะ เฮ้ยมีคนเดียวหรือเปล่า เฮ้ยคนดู เฮ้ยอะไรอะ3-1อะไรอะ อะไรท้า3-1เลยเหรอ เอากลัวเหรอคนดูคิดว่าโอกลัวเหรอเอาไหมคนดูเอากด1 3-1เอาไง มาว่ะเชียร์โอโมกด1เชียร์ชุดอายุโอเค3คนนั้นปักธงกด2กดหัวใจมาคนละ1ดวง คนดูคิดว่าพี่โอนาโมจะไหวไหม มาพี่โอนาโมพร้อม3-1ไม่มาเล่นกับพี่เหรอน้องเอ็งรอดูก่อนดวงหนึ่ง ดวงหนึ่งโอไหวอยู่คนดูโอไหวโอไหวคนดูโอไหว
เครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดดอกจันเปอร์เซ็นต์ดอกจันเปอร์เซ็นต์ดอกจันเครื่องหมายตัวหนอน
ดวงสอง ร่วง
First blood.
โห โอ้ เล่นอย่างเงี้ย ยกท้ายดาว ร่วง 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 ต้องเอาจริง จะต้องเอาจริงตัวล่ะ จะให้เอาต้องเอาจริงตัวล่ะ เอาจริงแล้วใครไหวอ่ะ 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 ถ้าเอาจริงแล้วใครไหวอ่ะ อุ้ยเชี่ยแม่งตึงจังวะ ร่อง
First blood.
อุ้ยเมาไม่ดีอ่ะเมาไม่ดีเมาไม่ดีคนดูเมาหลอนเราดู อุ้ยน่ากลัวว่ะแม่งตึงไหวพวกน่ะ ต้องลูกซองว่ะคนดู แดง ขวดไปก่อน1 เม็ด ไหว โอ้มันอัดตัวไหวเฮียชิบหายละ โอ้วงก็บีบเร็วเกินลูกพี่เอ้ยวงอ่ะ วงบีบไม่มากคนดู เอาตายวง โอ้ยเฮียเล่นนี้ใครเลิฟอ่ะคนดู มาเล่นนี้ใครเลิฟอ่ะ อุ้ยแค่2 ตัว ร่วง ได้อยู่ได้อยู่คนดูได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ล่วงหนึ่งนะล่วงหนึ่งนะ2 1ไหวชิว2 1ไหวชิว ล่วง2
First blood. Double kill.
ไม่ไหวเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
Triple kill.
เฮ้ยตึงจริงเลยเว้ยผู้ชายคนเนี้ย ลอง ลอง แดง แดง แดง
Triple kill.
โอ้ย ทำไมมันนิ่มจังอ่ะเฮ้ย ไม่โดน โดนได้ไงอ่ะ ไม่โดน ไม่โดน
Triple kill.
โอ้ย ของจริงว่ะไอเนี่ยมันของจริงไอเนี่ยมันของจริง มัน โยกขวามาดาว โยกขวามาดาว ไม่ดาว โดนหัวนะแต่ไม่ดาว ล่อง โอ้ โดนว่ะ โอ
First blood.
้ ล่วงนะล่วงนะ ล่วงนะ ล่วงนะล่วงนะ
First blood.
ผมไม่ดาว เราต้องรีบปิดวินนี้ครับถ้าเราปิดวินนั้นเราจะขึ้น6ก่อน มันจะไม่กดดันตัวเองเท่าไหร่ ผมไม่ตา คืออะไรอ่ะ มาดิ
Kill.
อู้โดนได้ไงอ่ะ โอ้ยโปเปล่า โอ้ย ชิบหายแล้วคนดูมาซ้ายด้วย
คูลดาวน์อยู่
ร่อง ร่อง
First blood.
ปิดเลย จบได้โอจบได้โอจบได้
Double kill.
โอ้ไม่โดนได้ไงวะ ดัง มาดิ
Kill.
โอโนโมทำได้ครับพี่โอโนโมทำได้ครับ เอาโยไม่ลงนะ3-1ปักธง ชุดอายุโอเคเอาพี่ไม่ลง โอ้โห พี่ครับ ไม่มีใครจะพูดอะไรหรอครับพี่ บูด เจอกันในห้องใหญ่ได้นะครับพอถ้าไม่พอใจอะไรก็ยัดกันได้อีกรอบอ่ะถ้ามา3-1ไม่ไหวก็เอาสัก4แล้วครับ <coughs> งั้นแหละโอเคครับครับผมครับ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  ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ต้อง ตบปักธงโชว์อะไรเงี้ย นับ1 2 3เย้ เจอกันครับน้องไว้เจอกันนะครับไอ้พวกปักธงกลางๆไว้เจอกันใหม่นะครับในห้องใหญ่หรือมั่ว ธงเช่าน่าจะไม่เช่านะผมว่าพวกเนี้ยหรือว่ามันรับทีหลังเขาก็ไม่รู้มัน